แทนทะละเลนแทนแทน ไผนอมาหานอ ไผนอมาหานอ
ไปนอกไปเลย
สบายดี
จ้า
สบายด
จ้า
ี
ไผนอมาหานี่นอ
น่ะ
สบายดีป้าดุ้งเหรอเดี๋ยวสบายดีป้าดุ้งกัน
สวัสดีกันสบายดีกัน
สบายดีกัน
สบายดีไหม
สบายดี
ไผมาดิดน้ำ เอ้ย
อุ้ยเนาะ
นี่ยังอันนี้นะ
เด้อหา
นี่ยังอันนี้นะ
ตกอุ้ยเด้อหา
สลามบ่
สระอายัง
เยดีเอ้ยฮันแต่ใช้
ไปไป ไปไปตลาดแรงว่ะ
หืม
โอ้ยสิ
ตลาดแรงมาตัว
ไม่ใช่หืม อุ้ยอุ้ยผมมีพุงคือน้องบิวอันนี้ บังอ่ะ
นี่อะไรคนดี
มึงนี่เอ้ยบิวน้องเนี่ยมึงนี่เอ้ยบิวอ้ว เต็มมืออันนี้
น้ำกาแฟบ่
น้าแม่ โอ้มันติน
เอา
ละลายไปเลยจักเดียว
นึก อย่าบ่
เปิดให้เฮ้ย
นี่น้องนะ
อย่าบ่
ฮึบฮึบ
โอนตีนทุกคน
ฮึบ
ตกเลย โอ้ยตี นเดินดิ่งแรงเด้อ
ยายยืดเลยเนาะ
ยายหน่อยแล้วมัดผมกับนี้
คิดเดียวสิ
ปะเตีย ยายหน่อยบ่ ยายบิวดี้น้อยบ่
แม่ไปเองนะยืดเลย
ในน้องเนี่ย
ระวังเด้อระวังเด้อไข่ไว้ครึ่งนะอุ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
อุ้ย
ไม่อยากเข้าปากเจ้านะ
ไข่ไว้ครึ่งนี่ละ
อันนี้อะไรอย่างก็
ว้าวได้นี่
มักสลี
โอ้
ผัดหมี่
โอ้
นี่
อะไรนั่นขายอันอวยหนาไปกับอันขายน้ำแซ่
เอ้า
ว้าว
มักสลีข้าวเหนียว
ว้า วเห็นวงที่ดีมันดิ เห็นวาสนาวะ
กินให้กินได้เลยนะ
ยังกินเชยบ่เดี๋ยวนี้
จะไปเลย
กินแล้วแหละ
เห็นแล้วนะ
แต่ขนมได้บ่ได้ให้กิน
วาสนาวะ วาสนาก็เห็นแล้วเนาะ
ขนมยังไม่ให้กินขนม
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ฮึบ
6 เดือนแล้วไส้แล้ว
เดี๋ยวบางยาบ่หาบางยาบ่
อยากอาบน้ำ
เฮ้ย
ห่อนแม่เฮือเสือเพิ่นน่ะ
เนาะ อายะ
เอ้ยตกห่อนอยู่บ่
เฮ้ย
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอออยากแต่ประตูก็เห็น
เห็นแล้ว
ประตูน่ะเห็นแล
อ่ะรักกับ้น้องรักกับน้องเด้อแพงแพงน้องได้มื้อนี้นะ
ว ให้น้องไงอ๋อก้อนถุงน้ำนี่ให้น้องนางตักกันนี่
แพงแน่แพงแน่
ไป
อยู่คุ้มผู้ใหญ่กา
มาด้วย
แพงน้องก่อนแพงน้องก่อน
แล้วไปอยู่ตัวรถไป
เห็นอะไรก็แพงน้อง
อยู่นี่มาแล้วอยู่นี่มาแล้วครับ
มาดินไก่ว่าดินเซเดอร์ว่าเนี่ย
พอตัวบ่ได้ไปเวียกได้บ่มื้อนี้อยู่ดิ
บุญบ่เมีย
บุญที่ขึ้นไปกวนดิ
อยู่ทางใต้พอ
เอาวานนี่งานบ่
งานหวานหัวตก
สองคืนนะ
สองมื้อสองคืนได้ของมื้อนี่นะ
พักดีว่ะ ในบุญกองเขายังหามืออยู่
แล้ว
เอากล้วยชุบเกี๊ยวให้เอาลีกินด้วย
แล้วก็จุเกียวนะ
เอากล้วยไปดอก
กินบ่เนี่ย กินบ่เนี่ย กินบ่
รักกับน้องได้มื้อนี้นะ
กินได้บ่ นั่งกับเจ๊เสร็จเด้อเงือบลงอ่ะ
แพงน้องเนี่ย เด้อแพงน้องเนี่ย
ไปแพงน้องลูกแพงน้องลูก
นั่งดีๆได้ไงหลังแน่
วิว แพงน้องไงนี่
อยากว่าอาสิอุ้มน้องอยู่ดีก็เมื่ออยู่น้ำน้องอยู่ดีก็เด้อ
ชุบน้องไง
เมื่อบ่
อ่ะ
กินได้แม่นไผ่นะ
วางมันบาดมือนะฮะ
เบิ่งเดือบอยู่คือวานนี่ไหมขอบใจก้อนไหน
ใจ
กินดูแซ่บบ่แซ่บคือแม่ชอบเผ็ดบ่
ใช่บ่ เนี่ยผู้ตู้ได้กล้วยชุกมานะ
เบิก
ตู้ได้กล้วยชุกเขียวพุ่นน่ะ
ลองมูเลยฮะ มูดิ
เห็นมือแล้วลิ้นชาอย่าง
ใช่ปะ
ยาอะไรก็
เรื่องไปเรื่องตลาดเด้ง
มันชื่อมาเต็มมือ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็ดคืออะไรดีเด้อฮึบฮึบ
เฮ้ย
อายุญาติกันญาติกันมาดีดูเสียงกระดูกไปกินลายกว่ากันนี่ฮึบ
ดีเบ้เบ้
แนวได้กินนะ โอ้ มีคือกินคือกันกับเอาดีบ่
แต่ปะไป
ฮึบ
หมูหน่อยบิว
ฮึบ
ไปซุปโปโป
ใช้เบิ่งดูพุงน่ะเบิ่งดูพุงเฮิมดู โอ้
พวกหัวสุก
ว่าภูมิกันนี่ อ๋อ
เดี๋ยวต่อ
แม่
เดี๋ยวเห็นจะโกงอยู่วงเขา
ฮึบ
มาใช่เลยคำแท้
เดี๋ยวดาดนี่
ว่าไปซักก้นนะ อยู่ดีบ่นี่ อยู่ดีบ่นี่ ฮะ บ่อยู่ดีว่าตะตีจะได้ไหม
เห็นว่าน้อง
แม่อยากแม่
เอออยากกินยังนี่ ฮะ อยากกินยังนี่ เนี่ยก็บ่ได้กินน้ำเขาเฮ้ย อยากกินบ่ได้กินน้ำเขาเฮ้ยบ่แน่นอน เออเฮ้ย
ฮึบเฮ้ย กินหมูโม่ยักอันนี้บ่
มาเฮือน
เอ้ย
บ่กินหมูชุกบ่
มาเฮือนมาจ้า
ห้อง อะไรนะ
ฮึบฮึบอ้ายกินเฉยเอ้ย
แต่ก็แตนนี่บ่
น่ะจะขอเอาอย่างชายใส่กินรถ
แต่ว่าฮักเคิงแล้วมันไปจับอะไรอยู่
ได้แล้ว
ได้เห็นบ่ได้กินนะ ปากเมื่อปากมึนนะ
ป้าเอาเสียงกันกับเอาดีดูฮึบฮึบฮึบ บังอ่ะ ฮึบโอ้ เสียงกันด้วยกับเอาดีนะไพ่สิแพ้ไพ่สิกินลายกว่ากันมันฮึบ โอ้นี่เอาดีกินนะ อืม บิวเก่งก็แม่นเด้อบิวเก่ง
เดี๋ยวคนกิน
แซ่บแซ่บแซ่บ
เมนโดคนกิน
มากิ๊กกิ๊ก
คนหลังมาบุญบ่บิวนี่เซลเซล
เอ็นเพราะ
เพิ่นยัง
เฮ้ยแน่กินเฮ้ย แน่กินได้เจ้า จะไปย่างแล้วก็กินน่ะ
เอ็น
เดียวเจ้า วันนี้หนึ่งข้าวกินทีเดียวกูดีขั้นหนึ่งแล้วกินไปกินไปกินเลย
ไม่เคยกินนะ
อะไร
เด้อ
ครับ
เงียบ
นี่ กินเฉยเฮ้ย เห็นบ่น้องกินนะ
ขึ้นบ่
ที่นี่
แลกกันบ่แลกกันบ่
แต่งถ้าแต่ง
บิว
ถ้าแรงแต่งกำลังแต่งแต่งแล้วลูกต้องเทิมคักแน่
ให้น้องอยู่ดี น้องอยู่ดีอยู่น้ำแม่ใบ
แต่งแต่งหนึ่งแต่ง
บิวดี้เมื่ออยู่น้ำเอาดีเด้อ
วัฒนาดึงไป
ผู้
เนี่ย
ไปเปิดเพลง
เนี่ย
เพลงเชลเลอร์จ้ะ
แลกกันเนาะบิวเนาะ แลกบ่ บิวมืออยู่น้ำไผ่มีเด้อ อยู่ดีอยู่น้ำแม่ใบเด้อ
เอาบ่
ไปไปไป
แลกบ่
เบิ่งโตตะกี้เลยตุยตุยคือพ่อมันแต่น้อยเนี่ยเดี๋ยวบัด
ไปนั่งดูแม่
ใหญ่มากไปเฮียเอาเฮียเอา
แย่
ไงมาบัดหุ่นดีสิ
อะไรเฮียเอาเฮียเอา
กินข้าวกับผักว่าคุณดีแล้วอะ เอาเลย
จ้า
โบคานจะนั่งอะแหละ ไอ้ก็นั่ง
อืม
ไปวัฒนามันคานอยู่มันคานคานอะไรกันนั่ง
นั่ง
อันก็นั่งก่อนแล้วอย่างคานวะ
นั่งกันบ่ ข่มยังบ่นั่งกันยังนั่นน่ะนั่งไง
จะไปการก็ไม่จะไปแบบไหน
เบี้ยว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 
นั่งแล้ว อยากเลยวันนี
อ๋อกินผักมีประโยชน์เก่งท่านี่
้
คนเก่งอ่ะ
เอาเส้นมี่ใช่ป่ะนี่เส้นมี่ใช่
เอ้ยบิวคนเก่งไง
จ้า
เครื่องแล้วเลย
อื
นะเครื่องแล้วอะ
ม
กินเอาเส้นมี่ใช่ป่ะ
ไปน้ำมาเตียง
บตุนกับ
บ่ตูนวะ
มือกล่องคนเด้
ตูนก็บ่เม
แต่เฮิงนี้จ้ะ
ขึ้นหัวขึ้นเหรอ
เสือเขียวเดี่ยวมาเลย
แต่เฮิงก็มีเจ้ากระบุญเลยเนาะ
อืม
อะไรอยู่
ทัน
มันอยู่นะ
สิมาประมาณ45ค่ำไม่ได้
ทันอยู่แล้ว
มาโซ
สรุปแล้วมือบุญไว้นะ
วันที่2มือบุญแท้นะ
ยังไม่จ้างนั่นแหละกูจังว่าอยากนั้นอยากจ้างถึงว่าปียังว่าไปสั่งกระปุ่นปิดไปสั่งว่า เตียงเขาละ คันเจียวกระปุ่นกันหน้ามันก็เชื่อแล้ว
ชื่อน้ำไผ่
เจอมันแล้ว
ไปสั่งเขาเฮ็ดเพิ่นว่า
จ้างแม่ท็อปใครกูไปแจ็คมันเราเห็ดแฉบเนี่ย
กูว่าชื่อเอาบัดจังมันสิกุ้มทำไรกู
อืมเป็น
ชื่อเอาปูปลามาเอาเฮ็ดเอาเองค่ะกูบอกจ้ะ
จ้างเอา
ซื้อเครื่องมาน่ะก็จ้างเขาเฮ็ดเนาะจ้างบ้านเฮาจ้างนั่นแหละ
ไอ้น้องเขานี่แหละช่วยกันนี่แหละแล้วก็เอาเงินค้ำให้มันคือเก่าแล้ว
ว่าสิไปจ้างเขาจะว่าแพงกว่าอีกจักติ
แพงแล้วอ่ะ
ไปจ้างเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยเลยหั้นนะ
อย่างนี้เลย
มันก็ถามอยู่แม่ทอบกับเจ้าสาวกระปุ่นประตู แต่ว่ากูคิดอยู่ว่ะ
ขึ้นบ่มันบุญบ่
ว่าชื่อบ่เอาผัด เป็นละโมมาหลายคนผัดปูมาแต่เช้าแต่เชี่ยวเฮาประทันได้ย่อข่าวก็น้ำเอาปุ่นย่อผัดไทยกันแน่
ฮึบ อยู่ดิ
ใหญ่เลยใหญ่เลย ใหญ่กินบะกล้วยกล้วยไม่
อยากกินนั่นน่ะ
ดึงกล้วยนะดึงกล้วย
ได้กินได้กินบ่อันนี้
เออชื่อชิ้นแน่น่ะชื่อชิ้นตลาดแล้ว
ชื่อสักโล
โยกเช้า30คนแล้วการจะพอกินแล้วนะ เบิ่งตามเพลก็ว่ากูจงกูเจแล้วแต่มีกูมาพร้อมกัน
หลายหม่องหลายบอลอยู่แล้วเพก็ได้
แอะเป็นบ้านไหนเฮ้ยก็จะเป็นบ้านไหน
เริ่มที่เบ็ดเลยเนาะ
อันเนี้ย
เริ่มแต่ที่
มือคำหนึ่งนะไปหา
เริ่มแต่อันที่นั่นเลยนะที่10พี่เนี่ย
มือนี่แม่นเพบาทมือ13คำ ปฏิยุทธ์ได้เดือน3มือ13เพบาทมือ14ก็เป็นมือดับใหญ่แล้ว
กินว่าเนี่ย
ตื่นมาก็เป็นคำหนึ่งก็เริ่มแล้วแล้วจ้ะ
กินว่าการเดิน
มือสองคำก็ให้เตรียมอันนั้นกันเลย
หอกต้มกับตากมือสองคำก็เป็นมือแตงแล้ว
เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
มือสามก็แม่นมือตั้ง
อื ม
มือสี่ก็มือแม่นมือข้องอยว่าอยู่
มือที่สี่เป็นข้ออ่อนเบิ่งน้ำเลือกเอานะ
เบิ่งเบิ่งน้ำเรื่องเลิกก็
ทั้งโศกทั้งหายนั่นแหละนะ
อืม
ดู
ใช่บ่ใช่บ่เตี้ย
แค่
อร่อยบ่เฮ็ดได้เยี่ยมเฮ็ดได้เยี่ยม เออชุดยอดให้เอา
มันสั่งอยู่ว่าสั่งอยู่
ยังดึงขนมให้ก้นเดือด
ดิมึงดู
ดอกมันอยากแต่พวกมันอยู่เรือนอยู่ซานเดี๋ยว
บ่อ๋อก้นเดือด
แล้วอยากอยู่เห็นแตงทะเลทะง่าย ไม่ใช่
เอ้า <laughs> โอ้
ยา
ให้ของคุณเขาแล้ว
อยากแห้งไงดินี่
เขาพาเจ้ากินบ่ลูกว่าเขาพาเจ้ากินบ่
อยากแห้งไงดินี่
มาแล้ว
ว่าอยู่ดิเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วต้องกิน
เฮ้ย
เบิดแล้ว
กินก็เลือดไปเลย
เออเออ
ให้อีกถุงหนึ่ง
พื้นเด้
ที่ชื่อสองถุง
มากินจะมากินเบิดกว่า
อืมอืม
กินก้อนเดือดป่ะ
อืมอืม อยากเลยเฮ้ยอยากเลย
มึงแน่น้องอยากนั่นนะให้น้องกินบ่
อยากเลย
จัง
อ่า
มีให้แน่ถือใช้มือแน่ของใคร
ไอ้ฮักปลามันคิดดีเลยฮะ
เพื่อนนะ
ครับ
เอาเปื้อนกับเปื้อนนะ
เอาไม่รู้อ่ะ
กินบ่นี่เออเห็นรถใช้เขียวจะได้
ขอมือกลับลูก
กระปากดู
เร็ว
แคนเบิ้ง
เฮ็ดมึงแนวดิเห็นนะเฮ็ดต่ำเอ้าเอ้า เอ้า
แม่ลูกกูเพียแล้ว
ตกใจบ่
ตกใจเลยเฮียเลย
บ่ตั้งคำว่านี่
เพียแล้วอะไร
เอ้า เย้
นี่มีก้อนเดือด
มากัดมันพิงห่าวเถอะ
ฮัลโหล
ว่าลูกชิ้นไปกัดของพริกดิ
เออจ้ะ
เอาเตี้ย
เต้นลงแล้ว
แกบอกกันเดือด
เพิ่นหาอีกเมื่อนั้นไม่อ้วนเพิ่นได้กินนี่
อืม
เมื่อคิดชิเด้อเพิ่นว่า คืนนี้คิดว่าเพิ่นสิบ่เมื่อได้
เอ้ย
ใส่แต่กางเกงในแล้วก็ขี่รถเมื่อน้ำเลยเมื่อฮอดประตูผู้ใส่ส่งก้อนบ่เพิ่นเมื่อป้ามีใบนะเพิ่นน่ะ
มันปวดกับพวกมุงเมื่อสินะ เป็นไปแต่ไปนะ
ยัง ตามยัง
เผ็ดบ่
อย่างพี่จ้าลูก
ตื่นจะถึงที่ว่า
พริกถือบ่ พี่ทิมทิมพี่ทิมไหมพี่
มาแม่มา
เป็นหน่อยต้องอยู่เป็นเลยเฮ้ย
อยู่นี่แม่มา
นี่ กระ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 อยู่เฮ้ย
อุ้มมา อุ้มมา
มืดเลยนะ
ยาวอ่ะ
เดี๋ยวมา
มืดแล้ว เป็นแทนเดียวเนาะ แม่ก็ซื้อมาเด้อคนเลือดเด้อ
มือเหรอ
เฮิบ
เด้อแม่ซื้อมาเลย
ใช่ไหนคะข้างนอกเห็ดนะก้อนเลือด
กินลากิเสียข้าวไหนลูกเอ้ย
เลือดไก่
เจ็บปูเลย เจ็บปูเลยลูก
ไก่
ไปปูไป
ปูอยู่ดิ
ไปปูไป
เอ้ย ยาอยู่ดิบิว
งานอยู่ดี
ยาอยู่ดิปูอยู่ดิ ปูเองก็จะของปูเอาคำปูยาเอาคำบ่
ครบชุดได้กันเพิ่นเออเนี่ยปูย่าเอาคำมันเชื่อปูปูคำบ่ได้
น้ำไป
เป็นครบอีหน้าเด้เมื่อไหร่ขนมว่านี่
น้ำไหม
ปูยา
ครบปูยาเอาข้ามคนเหรอ
ครบชุดได้กันเพิ่นได้เว้าได้บ่
จอบไปด้วยจอบมาใส่ไป
กระดองไป
ปูยาทำ
กระดอง
ขนมซาบูน
สมบูรณ์
สมบูรณ์
เอาไปด้วยจอบไป
เอาหัวเอา
จอบเลย
โลเอาเนาะ
50 ล้านยืนมันเลย ทำซองบาทงัวสองโต
เอาออกคลิปนั่นบ่ มาข้ามีให้คลิปอยู่ เราไว้ผัวแล้วเนาะ
ด่าอยู่แล้วก็ส่งกันอยู่แล้ว
คุณมันอื่นบ่
อันนี้แม่ ทางไก่
เนาะ
เอามาให้หลาน
แม่กับมาบ่ไล่ มาติดพี่น้องคือ โชว์มีแม่
มาที่บ้านประมาณ
50 ล้านบ่แม่น จะว่าพอเราตะกี้ว่า70 ล้านบ่70 ล้านจะว่าคาดไว้อีกอย่างเนาะ70 ล้านยืน50 ล้านสิจ้ะ โพดโพเนาะ
ช่วงน้องบิวอยู่ดิ100 ล้านติ
คำ3 บาทได้ได้งัว3โตะอันนี้
เงิน60 ล้านบ่
70,000 ปลาย
ราคา100 ล้าน
70,000 80,000ประมาณนี้
ราคา100 ล้าน
70,000
เอาตัวนี้เอาจะจับตัวนั้นกินได้ตัวนั้นจะจับมันเอาน้ำแข็งมาพี่
เกือบแสนบาท กี่แสนบาทแล้วช่วงนั้นนะ
เท่าไรเขาก็บอกอะไรเด้เงินถุงเขาจกออกมาเนาะ เงินเขาหากันได้ แต่เพราะเราว่ามื้อนี้ไม่ได้ยืนบ่ มื้อไหวต้องมีแล้วอ่ะยืนหาล้านก็อีบุญได้มาใส่ เงินเขาหากันได้
บิว ยังไง
อยากกินยัง
ยังหนึ่ง ยังกินท้องยังกินท้อง คือดังเท่ามาถึงท้อง
คนดังวะ
ไอ้ดุ
ย่างไง
บิวนี่สิ
เออเอาให้เอาเลย
ดื้อแท้ บ่
ไปไหนพาไป
น้องพิงไปอีกบ่มื้อนี้นะ พิงไปป้าแล้ว พิงไปป้าเลย
เนี่ยไอ้ใช่
ตึม ตึมที่บ่ถึงว่านี่บ่
ใช่ใช่ได้
พอผู้ชายก็ใช่แหละฉปากแล้วอยากที่นอกกล้วยก็ใจแล้ว
กล้วยบ่เนี่ย
เออเมียมันจะใช่
กล้วยก็กินมักชะลีก็กิน
เก่งแท้เห็นบ่
มักแตงมักโง่กินเบิด
เก่งแท้บ่เห็นบ่
ยังอยู่ยังอยู่
พระอย่าใช้เรื่องโมนี่ยาเลย
จะดีป่ะ
โอ้ใช่โมเอ้าอะไรน่ะ
อืม
ไปใช่น่ะ
มาเกี้ยงนี่
ไปใช่น่ะ
เอาเกี้ยงมาได้
ตึ้งตึ้งตึ้ง ตึ้งตึ้ง
มาชื่อของลุงเพิ่มนะ นี่คือแหวนนุ่มดาวผลไม้
อ๋อใช่แล้ว
ได้แล้วว่า
เกือบ เพื่อน
ตึ้งตึ้ง ตึ้งตึ้ง
มาแกะอีกแล้วอันนี้ก็ได้ บ่เตี้ย
สีดีเขียวแมงนี่
เพื่อน
คิดว่า
เบิดอยู่บ
มัน่
คือของตัวก็มีอยู่
โอ้ยน่ะชื่อว่าหาก็เห็นกินมันแซ่บของอะดีบ่
ตัวของอันนั้นว่าของแม่คือแป้งแซ่บเลยทีเดียว
เออ แนวนั้นอ่ะคนละครึ่ง
หมักซีขาวเลย
เอ้ยเดี๋ยวหน่อยได้เอาตัวกินบ่หรอก
หวานเรื่องของเรา
มีหมูกินแซ่บไหม
อันนี้การสิกิน
อืม
อยากกินไหม
กินน้ำแน่
อื
ป้อนอาแน่
ม
ต้องพระต้องมีหมูกินต้อง
แกะอันนี้ก่อนอ๋อ
กินนี่ก่อน
เอาหนวดมักชะลีออกบ่ บ่
กินนี่ก่อน
บ่เตี้ย ป้อนไหนกว่าอยากดิ
ไปเลย ไปสาวเงินเนี่ย
อุ่น100 โลพอบ่เนาะสูเนาะ
แบบมุกฮอเนาะ
มาแต่พี่น้องหรอวะ
พออยู่ติ ฮะ
แต่พูดนะมึงว่าสิ
บ่เป็นพี่น้องในลูกเบิดบ้าน
อืม หายไปเบื่อแล้ว
แพ้ทั้งนั้นแพ้ทั้งนี้ติ
แต่เงินน้องแพ้ช่อเจนั่นเจนี่
เฉพาะอนาคตเฮ็ดกินกันบ่ได้
พูด
อัน
พูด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 
อืมขี่รถเลย
พูดพูดพูด
ไป น้องอยู่ดีขี่รถเฮ้ย
เฮ้ยว่าถ้าว่าบ่พอก็เอา200
น้องอยู่ดีขี่รถเฮ้ย ฮึบ อ่ะเอ้ยก็จะขี่บ้านนี้เอ้า
พ่อแม่เลยจับพ่อแม่
เอาเฮ้ย น้องอยู่ดีก็จะขี่บ้านนี้
บอกเด้อกินแห้งเด้อ
ไอ้เหี้ยได้
แต่ว่าร่างหัวปีได้บอกกูลองเขียน
เนี่ยจับ
อื
เก่งแท้นี่
ม ทั้งน้องทั้งเอื้อยบ้านนี้
ป้าหนึ่งไอ้ขี้นะแม่สตีนเด้อสตีนเขาเด้อเด้อที่ไอ้ตีนจ้า
ได้แบบนี้
ลงหน่อย
<laughs> ตายบาดนี้
เจ็บตำเข้าเจ็บ
ขี่บัดชองมันเอ้าตามหัวเข้าบ้านนี้เข้าเข้าบ้านนี้
เจ็บตำเข้าเจ็บ เจ็บบาด
ดึงอมนะ
ตาย
จับจับนี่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  เออ
อื
ว้าว
ม
เก่งแค่แข่งอยู่เฉย
เอ้ยเอ้ยวิวกะกอดเอวน้องเลย
ก่อนแนวน้อง ครึ่งน้องไว้เด้ออย่าน้องตกเด้อ
มัดผมทั้งงอนคือคนผู้ใหญ่
<laughs> คือยายหน่อยนี่
จังว่าจังว่า
โมแมนแบบนี้นะจังว่าแล้วบัดเพิ่นจะเว้าได้
บ่แม่นใจมันบ่แม่นนี่จังว่า
อืม
เขาเลี้ยงอยู่ไหนเลี้ยงหน่อยเขาเดียว
จับจับจับเออจับ
เรียนอยู่นะ
พี่นานี่ก็ พี่นานี่ก็เนี่ย
<laughs>
ไอ้อย่างเงี้ย
นี่
พอเดียงอยู่ได้
เอา
เด้อ
เขาเนาะ
เอาอีกเลย
กะที่แล้ว
นอนเลยมือเที่ยงคืน
<laughs>
ตะกี้ให้ทุกเลยชวนกูเพียน
เขาเลี้ยงเยอะล่ะ
จัดการแบบว่า
เราแพงทุกมันยากไงตายอยู่เว้ย
ก็สิว่าทุกนั่นมันกินนมแม่ตีกูใส่กับอะไร
นมก็ชื่อข้าวก็ชื่อ
จะกินนมง่วงคือกูมื้อนี้จะกินนมปองแบบนี้ นอนจะแข้งกับกอม
อ๋อ
ลูกเหี่ยวกับกระโพกจนไม่เน่า ยังไม่ได้พลิก พลิกมันให้บัดนี้นมรุดจากปากให้
จับไป นี่บ่
จับนะ
จับแล้วจับแล้วจับกับเขานะ
โอ้ยใช่ อันปูนั่นก็ได้ เนาะ
เอาแล้วกันนี่
ตู้พาดื้อวะ
เอ
เอาแล้ว
ตู้พาดื้อจับเลย
้ย
จับจับ โอ้ย
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวย
อ้าปากกระป๋องกระป๋องเลยจับ
ได้ตีนเหยียบข้างหลังนี่
บิวเอารถโตมาให้น้องขี่บิว
ฮะ
เอารถเจ้าให้ลูกเอารถเจ้าให้น้องนอนชุกเข็นผู้หอบเลินเลยผู้ไป
มาน้องลงก่อนน้องลงก่อน
บ่รถที่ได้ลูกรถเข็นเจ้าได้
มาเอาขี้ไปเลยอ่ะ
แล้วเคนอันจลี่นะเตี้ยอยู่ใช่ดินี่ อันจลี่อัดอันไหน
ดูสิ
อยู่ใช่บิว
อยู่ใช่ดิ
ดูสิ ลงใจอีกเลย
รถเข็นเจ้าให้น้องน้อยนอนได้
อยากขี่อ่ะ
ขี่ได้ก็อยากขี่เลย
ลงใจอีกเลย
ได้ขี่อยากขี่ได้ป่ะนี่
ใช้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 รถใช้รถใช้ นี่มันอยู่ที่แล้ว มีว่าจะขับมันนะมีขับก่อน เอาจักอยากกิน
อันอยากกินได้ไหม
จะอยากขี่รถไอ้
ฉันหิวนั่นเลย
ฮะบอกตัวเอา
อยากกินฉันอยากกินใช้กระตารถนะลูกใช้กระตารถนั่น เออ
ทั้งอยากกินทั้งอยากขี่
มันเงียงมันเงียงมาขึ้นชุบมาก่อน
ทุกขึ้นมาเทิงกันลูกล่ะ เออ
มา
เออ
ตา
ขี่แบบไหน
ห่าวได้ผู้เอ่ยก็ได้
บวชได้ก็มีผู้ขี่นะมั้ง
โอ้ยไล่ไล่ไล่
ไปเลย
ก็ไปนะไปผู้
ไปพี่ไปบ่ได้มีแต่เกิบ
ไปไหนบิว
เบรกเบรกเบรก
เอาเอา <laughs> เอาทีมมาทีมมา
อย่ามันไหลลงเลย
เอาเอาเอาบัดนี้เอาเอาสิคัดแข่งคนเฮ้ย
ว้าว
เฮ้ย
โอ้ยแล้วผมบอกคุณ
ปกติมาเลย
ขึ้นละขึ้นละบ้านี่ ไปเลย
ไอ้ที่
พี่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 
มีแง่มากนี่ลูก
นั่งนี่
ไปพ้นอยู่ว่ะ
กูไปพูดผมบอกคุณเป็น
อ่า
ไป
ไว้
กันเลยจากไหนนอกขี่
เอาให้น้องขี่ป่านนึงเนาะ
น้องอยู่ในน้อง
เอ้ย
ให้น้องขี่ให้น้องขี่หน่อยนึงเนาะ
คนห่วงงูชื่อนะ
ขี่ทอด
หน่อยนึงเนาะ
เออน้องขี่ทอดเออ
เดี๋ยวให้น้องขี่เจ้า
เอื้อทิพย์จ้ะเอื้อทิพย์อยู่
ไอ้กิ๊กเอาเอา
คอยครึ่งกันเด้อให้น้องกอดแอวเด้อ
ตีตีตีถึงแม่ตีนะ
ตีเข้า
อยู่ตรงนี้เด้อ
เดี๋ยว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 ถึงนิ้วรถตัวน่ะ
เออ
ดีค่ะครับดี
ตีนขาดแล้วจ้ะ
จัดเลยบิวพู
ย่อถึงนะ
ก้อยเลย
จับจับนี่จับนี่จับนี่
ไปเลยบัดนี้
เออจับนี่นะเออเออเออ
อืม
ไปไปไป
เอ๊บ
ถึงรถเอานี่เด้อ
ไปบ่าย
เรานี่ไหวเด้อ ไปเลย
อ๋อ อ๋อเขานอกไปก็ได้ เกี่ยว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 มันจีไปตอนเช้าอ่ะ
เกียร์มาบัดนี้
ฮึบฮึบ ฮึบ
มามาฮึบฮึบฮึบ
ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ โอ้ โอ้
เตี๋ยเอ้ย
โอ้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 
หัวข้ามไปยังพุ่นอ่ะป้าถือคงหัวโคมหัวข้ามไปก้านบ่
โอ้ไว้เจ็บแล้ว
ลึกอีนี่หัวโคมช่องหัวชามหัว
เอวเจ็บเอวบ่ไหว
ไปนะเพื่อนเอาจ้ะ
บ่กับลุงกอง
อืม
พี่ลึกอีนี่เอาคำหน่อย
ขี่ไปให้เจ็บแอวเลย
อย่างนี้ได้ยังแตนบ่
ตู้เจ็บแอวเลยนะ
ใครจะขี่ข้างหลังนะ
ตู้เจ็บแอว
มันก็ได้เต็มอยากกินอยู่
ยืน ยืนยืน ยืนจ้ะ จับบามาเสีย
ตลาดนัดได้บืนเนาะ
ยังจับนี่เจ้านะ กอดรถ
แม่ในวันคาน
กอดรถที่จะไปแห้งอยู่
ไม่ยอมตลาดนัดปะ
ฮึบฮึบฮึบเอาไปเลย เอาแชทบัตรยันน้องตกได้บัตรเอา
แล้วพ่อได้เหมือนกัน
เออ
แทงไว
โอ้ยพี่เว้ย
มิกเนียเลย
กอดเลยกอดเลย
หัวดิ เอาดึงหูเลยน้องกัน
เอาน้องมันยุบมาเลยนี่ เอาน้องยุบเนาะ มันขี้ยมันดื้อ
น้องเขาเบิ่งเนาะ
อืม
มันดื้อเนาะ
เป็นยังกี่ร่องใหญ่มากเลย
ฉันชื่อว่าใหญ่เอ้ย
น้องบิวยังคิดว่าเป็นกล้วยมาตู้หรือวะ
ใหญ่
โย่เฮ้ย เบิ่งได้เฮ้ย ย่านได้เฮ้ย
ค่อยๆค่อย
ย่านตำลักเลือดได้เฮ้ย
ค่อยๆใจเย็นใจเย็นตามเอาดีเลย
ผู้ไปขี้ให้หัวบกกูไป
โอ้ที่โอ้เกี่ยวเฮ้ยทีนี้มึง
เยี่ยมนะ
ย่านจ้ะ
ช้อนก็มาดีเด้อ
ว่าให้น้องขับก็บ่ให้ขับน้องหันก็เจ็บแอวแล้วหูจับบ่ บ่น้องขับ
ว่าตอนนี้บ่
อืม
ต่ำอ๋อคักเลยเนาะ
แม่นะ
เดี๋ยวเห็นมาตามกัน
อืม นี่หาว มีพวง
ต่ำบ่ครับ
จับเขา
ผักแยงอ่อนก็มีในสวนนอนแต่ว่าเขาบ่สน
สดไอ้แม่นะเออค่อยๆดึงให้น้องขี่เด้อ
เน่าซื่ออยู่
คักเธอเลยนะ ติดแล้วบ่
ครับตามรถตามรถ
อื้อตามรถน่ะ
ถอยถอยล้างถอยล้าง
น้องก็จะขี่แล้ววันน้องก็
น้อยก็ได้ชื่อรถแล้วเบิ่งเนาะ
มันได้เลยถึงดึงไว้เลย เอาแล้วบ่ดึงนะ ดึงเนี่ยไปจุด
มีบ่รถอันขี่น้ำเฮือนน่ะมีแล้วติ น้อยๆคือของอีบีกี่น่ะ ให้นายอยู่ดีเนี่ย
เห็น
อ่ะ
แต่ง่าย
โอ้เฮิมนั่นน่ะ
พอให้มันนั่ง
ว่าสิไปชื่อมันอยู่ อื่นก็
รถยางตัวนึงนะ
ทำน้อยๆเบาๆนะ
พอได้ปะแม่นะ เอาพอได้ไปไม่กินข้าวกินน้ำได้ยอดนะ
ตัวเพื่อนน่ะมันนัก อันนี้อันนั้นมันตำ
ยัง
จอดน้องแห้งแล้ว
นี่ตีกันบึ้นบึ้นบึ้นไปเลยนี่
ว่าบ่ติดยะ น้องยาง
เจ็บบ่เจ็บอ๊บ
อันนี้บุรี
เฮ้ย
เมื่อวานจ้ะ
เฮ้ย
มันเงาเลยมันไม่ค่อยบานหรอก
เบิ่งแล้วมันจ้ะ ตัวเอาอะไรข้าหลานกินวะ ไอ้งูลง
เงินได้ชัดเด้ ไปมากิน
ได้มากินนี่
ทางกองอยู่
บ่ได้ใช่ไหมตอนที่เพิ่นล่มอ่ะ
ขี่รถยกล้อปิ้งเลย
แล้วเห็นช็อตไหนแม่ยังเอาอยู่
ยกล้อ
เฮ้ยช็อตไหนวะ
เฮดช็อตยังเจ็บเลยเต้
ฮัลโหล
ดีนะหัวมาซักเก่าทางใหญ่นี่เนาะ
เก่งใช่ปะ
มันนั่นยากกว่ามึงนะ ให้ประตูเพิ่นขึ้นบ่ได้เฮ็ดพระเตอคือบิวนี่นะเพิ่นว่า
เฮ็ดแข่งกัน ไม่ได้เป็นยังหรอแข่งกับไม่ได้บา
ไอ้เจ้าปางมาหงายกว่าหัวมัน
ยายใหญ่เลย
อยากอีกแล้วอยากอีกแล้วน้องอยากอีกแล้ว
ใช้ลูกใช้ ใช้ดูล่ะอยากบ่ลูกอยากว่า
หมูเกี้ยงเตี้ย
ว่า เมือกนะ
กัดอะไรเราจะบีบไปปาก คนนี้ใส่แกงใส่ฟ้าใช่ไหม
เดี๋ยวรถนะ
เฮ้ยเมียเอานมมาใส่ละ
เดี๋ยวรถนะ เอา
จ้า จ้า
เอาให้ยาบาดนี่ เขาบอกจับมาให้ยา
จ้าแม่ จ้า
สีนุ่มมันคือมาคือกันกับบิวตอนนั้นบิวคือสีมันแบบนั่นบ่
อันนี้กินเบอร์ชองเลย
มันชงได้
ซื้อมาเมื่อคืนนี่เบอร์ชอง
ก็บ่ได้ปรุงข้นนะ
บ่บิวตอนนั้นก็ไม่ได้ปรุงเข้มอันเข้มแต่ว่าสีมันคือ
น้องพม่าก็นอนเด้อ
สีนัวนุ่มข้นเท่านี้ได้ สีมันน่ะ
อันนี้สูตรใหม่แบบว่าเขาเฮ็ดบ่เข้มข้นปานใดเลย
ไปไปลูกไปย่างไป
ถ้าว่าคือสีปกติแบบสีแบบเหลืองๆงามๆเนี่ย
บิวสีเหลืองเลยบิวกินนะ
เอาเทิงกินนะเอาเทิงกินมันกินยากไง
นี่บ่เรื่อง
อันนี้คือใช้อย่างนี้
ให้แม่อุ้มนะ
แมงเชื่อแมงเชื่อช่วงเรื่อยจะไป
เทิงกินเทิงกินมันกินยาก
ป่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายเนาะมื้อ
แงนคอคัดคอแล้ววะ
เอาสูตรหนึ่งอ่ะ
นี้ก็ได้ น้องยูริมาดิ่นน้ำน้องบิวรี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้
เออเพิ่นนี่ เทิงกินนี่
ที่มันเป็นเป้าแล้วเปลี่ยนเป้ากับบ่แม่นสวัสด
ไปเด้อเด้อ โดย
ี
แบบนี้
สบายด
บาย
ีพ่อแม่พี่น้อง
บายอยู่ดิ